อัปเดตราคายางประจำวันที่ 15 สิงหาคม 66 ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสด ณ หน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 15 สิงหาคม 66 ราคากิโลกรัมละ 41 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมาเรามาเช็คกันต่อกับราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 15 สิงหาคม 66 ชนิดยางชนิดที่ 1 ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาอยู่ที่ 43 บาท 26 สตางค์ต่อกิโลกรัม ชนิดยางชนิดที่ 2 ได้แก่ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อน ราคาอยู่ที่ 45 บาท 61 สตางค์ต่อกิโลกรัม ชนิดที่ 3 ได้แก่ยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคาอยู่ที่ 40 บาท 55 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ช่วงนี้ก็ราคาทรงๆ อยู่ประมาณ 41 บาท 42 บาทแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเรื่องราคายาง แอดมินอัปเดตข้อมูลให้ทราบ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ